สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ Rodtang จิตรเมืองนนท์ครับ ก็ให้ถอยไปหน่อยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะให้ทุกท่านดูวิถีชีวิตการซ้อมมวยในรูปแบบรถถังนะครับ เราจะทำอะไรกันบ้าง ขั้นตอนแรกเราก็ใส่รองเท้าแล้วครับ
<laughs> เตรียมวิ่งเนาะ
อ่าเตรียมวิ่งครับ แต่ก่อนจะมาใส่รองเท้าผมก็ได้นอนนวดไปสักพักแล้วครับ
อ่าเดี๋ยว insert ภาพให้
อ่า อ่าดูดูกันดูภาพอาจจะไม่ได้ถ่ายแต่ก็ถ่ายไปนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เวลาบ่ายสามจะครึ่งแล้ว
ไหนขอดูเวลาหน่อย
จะครึ่งแล้วอ่า
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าไปวิ่งกันนี่ ที่วิ่งของเราก็คือตามธรรมชาติ ซ้อมแบบบ้านๆนะครับ ทุกท่านครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เราจะเริ่มวิ่งกันเลย แล้วก็จะทำอะไรกันบ้างในวันนี้ แล้วก็มีใครมาดูรอการรอรอซ้อมบ้างในวันนี้ก็เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะถามพวกเขาให้ สำหรับคนที่มามาดูอย่างเช่นเบลกอบสนามอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปวิ่งก่อนจ้า
ถามใคร โอเค อ่า
ครับ ก็เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ เราก็จะวิ่งนะครับ ไปครับ ไปเลย ฮิโยเกะ นี่สะพานนะครับ นี่ครับขึ้นดู ดูครับแม่น้ำขอบสนามครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะเป็นมายังไง เขามาทำอะไรที่นี่นะครับแล้วเจอกัน
อันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์รถถังใช่ไหมคะ
ครับผมไฟนี้ก็เป็นคนจับเป้ารถถังครับยามามาสอง
อ๋อแล้วก็เป็นไงรถถังซ้อมมวยดีไหม
ไฟนี้ก็ร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับรถถังก็
อ่า
เก็บตัวมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
อืมไงคู่ต่อสู้รถถังซุปเปอร์เล็ก
มอง มองได้หลายแบบครับมองได้หลายแบบแต่ว่าส่วนตัวของผม มองว่ามวยคู่นี้ออกไหนก็ได้แต่ว่า
อืมสูสีหนีแพ้ประมาณนั้น
สูสีนี่แพ้แต่ว่าซุปเล็ก ดีวันดีคืนครับแต่ว่ารถถังเขามีชั่วโมงบินมีการ เตรียมตัวของเขาอยู่แล้วแผนการชกของเขาดี
ออก
จิ้มไอ้
มาดิ แรงกันดีเหรอ
เกียร์
เกียร์
ตัวเขียเร็วออกมา
เกียร์ เกียร์
ออกแล้ว
ขวาโอ้ย
เลย เร็วจิ้มมา เร็วทีเดียวอัดมาเร็วทีเดียวเร็ว
สวัสดีค่ะพี่เบล
อย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามัน
เขาไม่หน้าแดงหรอกพี่เมื่อไหร่บอกนะลูก
อย่าไปว่ามันไอ้หล่อ
เห็นพี่เบลดิ้นแล้วหนูไม่กล้าเลย
ไอ้หล่อเลือกได้
ที่พี่เบลลง
ไอ้หล่อเลือกได้อย่าไปมอง
ไปเก้าผ่านแล้วเก้าผ่านเก้าผ่านพี่เบลมาแล้วจ้า
พี่พี่พี่เบลเดียว พี่เบลดีพี่
เฮ้ย
พี่เบลมาแล้วจ้า
เอาทำไมเนี่ย
ทำไม
มาดิ
วันนี้พาพี่เกมมาสัมภาษณ์
แม่งหงแดงหงแดง เดี๋ยวเจอผีแดงป่ะ
อยากโดนกระตืบเว้ย
หงแดงเจอผีแดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสามสิบวิเลย
ค่ะ
เลือกเลือกไซส์นวมเลยเลือกไซส์นวม
ซ้อมก่อนแล้วเราอ่ะ ไป
เออ
ชอบอยู่แล้ว
ไม่เก็บศพกูด้วยนะเชื่อมันเดี๋ยวมันตาย
นี่ปล่อยลงน้ำอืดเลย
การสามสิบวิเลย
พี่ถังก็ตั้งใจซ้อมครับ
สามสิบวิแล้วเร็ว
ไป ไป ไปตาย ไป ไป ไปไอ้ไป ไปดิน ไป ไป ไปอาบ้าไปไอ้เอ้ยเออ ไป ไปทับ ไปไป ไปเอ้ยดิน
แรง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 พักไงคะ
ไป
ดู
เหนื่อยไหม
สบายสบาย
สบายสบาย
อยากเจอหน้าหล่อหน่อย
ชิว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 เอาน้ำให้ก่อน มาพักนะฮะ พักกี่นาทีคะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เริ่ม
เนาะเตรียมเริ่มแล้วพักยังไม่ถึงครึ่งวิเริ่มแล้วโอเคนี่แหละซ้อมมวยสไตล์ Rodtang จิตรเมืองนนท์นี่บางอย่างมันจะมาถึงกับมาให้น้ำเลยครับผม
มีกินแล้ว นี่ทำออกออกเฟรม
เออป้อนน้ำหน่อย
อุ้ยเชื่อเหรอ นวดดิเทรนเนอร์ สร้างภาพชิบหาย
อันนี้ลดไปกี่โลเนี่ย
นะ
ลดไปลดยัง
พร้อมเหรอพร้อมลงเหรอ
เออมันดูมันดูลีนอ่ะลีนลีนขึ้น
ใจค่อยค่อย
เริ่ม
ไป
เว้ย
ไปเฮ้ยเคาะมา ไป ไปมาไป ไป ไปท้องเลย ไป ไปท้องเลยมามา ไป ไป ไอ้เลยเออจีพานจีพาน จิ้มไปจิ้มไปเร็ว
เทรนเนอร์ท้อแล้ว
เล่นจะมากกว่าไอ้เลย
เทรนเนอร์ท้อแล้ว
สายตาเออ จิ้มไปจิ้มจิ้มไป ยัดเข้าไป
ตรงไหนวะ
อัดเฮ้ยเฮ้ย เร็วไอ้ยัดมาทีนึงเร็วไอ้ไอ้เอ้ยยิ้มไปไอ้เอ้ยยัดไปไอ้เอ้ยเคลียร์ไป ไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ย ยัดเข้าไป
สามสิบวิแรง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 
ไอ้เอ้ยยัดเข้าไป ไอ้เอ้ยยัดเข้าไป
สามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้ว
ไอ้เอ้ยจิ้มเข้าไปไอ้ยัดเข้าไปไอ้เทียบเข้าไป ไอ้เอ้ย อ่ะสิบวิสิบวิ ไอ้จิ้มเข้าไป ไอ้ย้ำมา ไอ้เอ้ยไอ้จิ้มเข้าไป ไอ้เอ้ยจิ้มเข้าไป ไอ้เอ้ยั
พ
จิ้มเข้าไปไอ้เอ้ย
ก
ยกผ่าน
นี่ค่ะ ว่าไงจ้า
อืมอืม
ไง วันนี้ชิวๆอะรถถังฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้เลยใกล้ตาย
เริ่มมา
ใช่เหรอ แล้วบางยามเวลามาครับ
นี่มาว่า
ออกกล้องหน่อยครับผม
บางยาเทรนเนอร์
ครับสัมภาษณ์พี่บิวดีกว่ารถถังเป็นไงครับพี่
ตอนนี้ผมดูรถถังผมเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแรกสุดเลยคือเรื่องของ body ผมเป็นคนที่อยู่กับรถถังบ่อยมาก
body ใช่
ช่วงหลังๆก่อนที่รถถังจะต่อยมาประมาณสองสัปดาห์ก่อนหนากว่านี้เยอะ
หนังวันนี้
นั่งเล่นโป๊กเกอร์ <laughs> นั่งเล่นอยู่ที่กันด้วยกันที่ค่ายเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่ารถถังมีความหนาแต่ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสิบกว่าวัน
อ่า ใช่
ตอนนี้ผมบอกเลย shape ของรถถังตอนนี้ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเชื่อว่าเวลาหลังจากนี้รถถังน่าจะฟิตซ้อมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะคุมน้ำหนักคุมร่างกายอย่างเต็มที่ขึ้นซ้อมขึ้นชกวันที่ยี่สิบสองนี้โอ้โหร่างกายฟิตดีอย่างแน่นอนครับ
น้ำหนักได้ดี
เห็นเห็นใจพี่ซูเปอร์เล็กเลยอ่ะเห็นใจพี่ซูเปอร์เล็กเลย
เออ
เห็นใจกูดีกว่า แต่หาตีนให้กูไอ้เหี้ย
ไป
เออไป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 
โหเหงื่อเยอะมากเลย เป็นไงค่ะตอนนี้รถถังก็เตะเป้าเสร็จแล้วเนาะต่อไปจะเป็นการฝนหมัดนะคะเป็นยกสุดท้ายนะคะจะเป็นการฝนหมัดก็ไปติดตามเลยว่าเป็นยังไงในการฝนหมัดของรถถังจิตรเมืองนนท์ค่ะ Let's go
ปั๊บปั๊บยิงปัง
ไอ้ไป
ปัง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 
ไปเว้ยจิ้มไปไป
ไปไป
ปังไปเอ้ยย้ำมา ไปไปดิปั๊บไปเลยปั๊บไปหมุน
ซ้อมไม่ใช่ยิ้ม
เยอะผวาเลย ยืนยืนอยู่หน้าโยกคว่ำไปแล้ว
เร็ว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 
เร่ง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 
ไปที่มา
สองตัว
ปั๊ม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  มือเร็วมามือไอ้เอ้ย ปังปังสองปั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 งกดปังมือไอ้เอ้ยไอ้เอ้ย พัก
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เอา หมดแล้วดิ เวลาหมด
น้ำหมดแล้ว
พักพักเนี่ยโอ้โหเนี่ย ให้เขามาเตะกระสอบนี้อยู่ในลานคอนโทรลหน่อย
ไป กินน้ำก่อน
เอากระสอบที่ยก
โอ้โห ผมให้หมัดเดียว
เอาไป
ไม่ผมเลยได้หมัดเดียวน็อกแน่
จะใกล้หลัง
ครับต่อไปเราก็ยกลูกเหล็ก ขั้นตอนต่อไปครับนี่ สิบโลครับ ยกเป็นเซตครับ
มีเด็กอยู่ข้างหลัง
โอเค
<laughs>
นี่เอามานี่มานี่มา เอามาเอามา ครับดูครับ ครับ
อันนี้เวทเหรอ
ละคอยครับหนึ่ง สอง สาม
<laughs>
สี
ไม่ใช่
่
เอาเวทจริงๆ มา
ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยครับสำหรับการซ้อมวันอาทิตย์นะครับก็ ซ้อมวันอาทิตย์ก็ทุกค่ายอาจจะหยุดครับแต่ผมก็เป็นการรีแลกซ์ตัวเองแบบนี้ครับการซ้อมวันอาทิตย์ก็เดี๋ยววันธรรมดาก็จะเข้มงวดกว่านี้ครับก็จะหนักทั้งเช้าเย็นเช้าเย็นครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์เข้ามาเยอะ
อ่า
เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย